Pepsi โซดา มากินกล้วยเร็วลูก มากินกล้วย กินข้าวเสร็จมากินกล้วยนะ โอ้ กินข้าวหมดเกลี้ยงเลย มาเร็ว
ทำได้จะไม่กิน
มาเร็ว มาเร็ว มากินกล้วยเร็ว มาติล่ะ มากินกล้วยเร็ว พ่อหั่นกล้วยให้กิน มาเร็ว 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 มา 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 มา
มาเร็ว เดี๋ยว นั่งลงดีๆ โซดามานั่งตรงนี้
โซดา มา เนี่ย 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 ไปหาอะไรเรา มาเร็ว มานั่งตรงนี้ มาเร็ว มา
ไปไหนอะ ไปไหนอะ น่ะ เสื้อหล่นเนี่ยนะ
มาเร็ว
เสื้อหล่นเนี่ย เลยแต่ของไม่เก็บ
เดี๋ยว
นั่งลง นั่งลงมาตรงนี้ นั่งลง เป๊ปซี่ นั่งลง นั่งลงก่อน ไม่เอา นั่งลง นั่งก่อน อ้าว กินกล้วยยังไม่มีพริก ขนมไม่ต้องให้มันหรอก หวาน เหลืออีกแค่นี้หมดแล้วนะ มันยิกยัก หมดแล้วโบเบ กินอะไรกินต่อ
กล้วยบ่ไม่กินแตง
แตง เป๊ปซี่เหรอ โอ้ยโซดาดีกว่าโซดามันกินไม่ค่อยเยอะกับแตง
อืม
ไปเลยไปไปนอกไปโน่นโซดาไปแล้วข้ามไปเลย ไป
ไม่ไปบอกเป๊ปซี่
ไปเพื่อนที่ข้ามไปเร็ว
อืม
เอ้า ไปนี่จะกินในนี้ ปล่อยมัน เป๊ปซี่มันกินแตงดีกว่าโซดา
จะไปนั่งกินเลย
มันกินหมดแล้วไปซ่อน
บอไปนอนกินอยู่นู่น
เป๊ปซี่มันกินดีแตง
เอาไปวางไว้ มันจะเข้ามาทำไม
ไม่กินหมดบ่ไปวางให้ ก็มันไปกินแตง ไปกินแตงไป
ขึ้นหาพ่อบอกอ่ะ
มาหาพ่อหาพ่อ
อืม
ไปกินมันอิ่มมัน
จะขึ้นไปหาพ่อบอกอ่ะขึ้น
หาพ่อเจอ
ขึ้นเร็ว
หาพ่อเร็ว มาขึ้นมาขึ้นมา หาไหมหาไหม
ขึ้นไหม
หรือว่าเอาแตงนี่ที่นี่
อ๋อจะไม่
ไปแล้วไปกินแตงไป แล้วเอาแตงนี่ไปที่บ่ เดี๋ยวดูมันจะเขียวนะ เฮ้ยมันอิ่มมั้ง นะ เราแย่งเขาเฉยอยู่ขานี่
เจ้าของเอาวางไว้นู่น
รักเอาเลยเนาะ เป็ดที่ถือฟาดเลย ผมจะขอวางไว้มันไม่กิน แตงกรอบดีไหม
มันอ่อน มันอ่อนดี